ลำหนึ่งมีคำว่าแม่อีกลำหนึ่งมีเจ้าแม่เจ้าแม่ต้องใหญ่กว่าแม่สิว่าเอาแล้วเว้ยระดับเจ้าแม่ขอแล้วระดับเจ้าแม่อยู่ในร่องน้ำตะวันระดับเจ้าแม่ขอแล้วขอแต่ว่าจะขึ้นไม่ขึ้นขอจะขึ้นไม่ขึ้นได้แม่แม่ของแม่วาลีแม่ของวาลีทองแม่ของวาลีทองยังหนีอยู่แม่ของวาลีทองยังได้เปรียบหนีอยู่อีกห้าสิบเมตรสุดท้ายแม่ของแม่ของแม่ของมาดูแม่ของ
ประดูที่สามกับเจ้าแม่ประดูเงินหมื่นสุวรรณครับพี่
แม่ของมาดูแม่ของ
ครับผม
น้องครับ
ถิ่นเอาละวะถิ่นฐานที่เคยอาศัยอยู่วันนี้กลับมาต้องฟาดฟันกันเข้าแล้วในฐานะที่เรือแม่โขงวารีทองแม่โขงเอกนาวาหรือจะแม่โขงสามสิบ
เอาแล้ว
สี่สิบ ห้าสิบห้าหรือว่าแม่โขงที่เคยมีหลวงพี่วินัยหรือว่าตอนนี้ศึกไปแล้วเป็นไอทิศวินัยบัดดี้ของอชอบพอกับคุณสุเทพกาหลงหรือว่าเสียสุเทพ ก็บอกว่า เสียสุเทพกทิศวินัยก็บอกว่าบัดดี้เพื่อนซีเคยนำเรือมาฝากไว้ที่นี่แต่เหตุไฉนใหญ่เล่าเรือที่เคยอยู่อู่เดียวกันบ้านเคยอยู่อู่เคยนอนวันนี้ต้องมาหันหำกันเขาแล้ว
ครับ ใช่
ห้ามหันห้ามหัน
อ้าวพูดผิดแล้วพูดผิดขอโทษขอโทษ
หันเนี่ย โอ้อะไรเนี่ยลุงแวว
ท่านประธานที่เคารพขอถอนคำพูดครับ
ถอนคำพูดเดี๋ยวนี้
อะไรหำหำอะไรนะ
ห้ามหัน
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 ห้ามหันเออนึกว่าหันหำกันอ้าว
เออ พูดไปหันหำนิ่งแล้ว
เออ
เอาแล้วครับ ดูสิว่า คู่นี้ ระหว่างแม่โขงเอกนาวา
เลขมาเลขมาเครื่องเสียงเบอร์หนึ่งเบอร์สอง
ยอดเรือ จากจังหวัดปทุมธานี
สนับสนุนโดยบริษัทไทยเบเวอเรจครับ เจอกับเจ้าแม่ประดูเงินหมื่นสุวรรณทหารเรือ
ตัว อีตัวที่บ้าน
บอกว่าไม่เบื่อรักนะ
ออกมาแล้ว
ไม่ให้เสียเวลาจากการรอคอยยิ่งบ่ายยิ่งมันยิ่งอัดกันแล้วว่ามารองน้ำได้รองน้ำได้รองน้ำได้ไม่โขเองนาวาภายวารีทองวารีทองภาย
อะไรเนี่ย ร่องน้ำแดงแม่ของเอกนาวาอยู่ในร่องน้ำแดงดูสิว่าเจ้าแม่เจ้าแม่เจ้าแม่ประดูเงินร่องน้ำน้ำมันกองทัพเรือถ้าอย่างนี้แล้วก็ใครอยู่ใครไป
ระหว่างอีกลำหนึ่งมีคำว่าแม่อีกลำหนึ่งมีเจ้าแม่เจ้าแม่ต้องใหญ่กว่าแม่สิว่าเอาแล้วเว้ยระดับเจ้าแม่ขอแล้วระดับเจ้าแม่อยู่ในร่องน้ำตะวันระดับเจ้าแม่ขอแล้วขอแต่ว่าจะขึ้นไม่ขึ้นขอจะขึ้นไม่ขึ้นได้แม่แม่ของแม่วาลีแม่ของวาลีทองแม่ของวาลีทองยังหนีอยู่แม่ของวาลีทองยังได้เปรียบหนีอยู่อีกห้าสิบเมตรสุดท้ายแม่ของแม่ของแม่ของมาดูแม่ของ
ปาดู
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 แม่ของแม่ของ
ปาดู ปาดู
แม่ของ
ปาดูเข้า
เข้า
เส้นชัย
เส้นชัยโอ้ย
มึงมัวควง
โอ้ยอีกแล้ว ลิเกลิเก ลิเกหน่อยกอวิดีโอ
เออร้องบางทีลิเกอะ
ลาดนี่เกิงสิเขาบอกเก
เรือเหมือนเรือจะไม่ใหม่ไหมไม่เหนื่อย
โดยเนียบไม้ทองครับสุวิทย์สิทธิ์แสวงครับ
แม่ช่อมะกอก แม่ดอกลองกอง
ลองกองมีดอกไงวะมี
นี่วารีทอง ภายนี
อย่าเอื้อนมาก
้
แหมไอตัวนี้หาได้ได้เนี่ย
สสระอีมึงอย่าเอื้อนมาก
ร้องขยี้แล้วเกิน
สระอีอย่าเอื้อนมาก ไม่ชอบ
นานๆตั้งทั้งวันเพิ่งจะร้องไม่ถึงสองที
ลองใช้นี่ปลาไหลเขา
ทั้งวันผมร้องยังไม่ถึงสองที
ใช่
เดี๋ยวดูว่าเที่ยวนี้
ค่ากับข้าวค่ากับข้าว
รำไหน
ต้องดู
ระหว่างแม่คองก็พายโด่งไม่ธรรมดา
แม่
อืม
ไปโด่งเลย
ประดูเงินและเขาก็ท้าเที่ยวท่อง
เฮ้ยทหารเว้ยทหาร
ชวนทะเลาะ
หรือว่า
เว้ย
ทหารจะหงายท้อง
เออ โอ้ยจัง
ไม่แน่ไม่แน่
ไม่แน่เว้ย
หรือว่าทหาร
มึงดูตาเซียนด้วย
จะหงายท้อง
ตา
ใครชอบคนในเครื่องแบบ
ให้ฟังเสียงไอ้เอิร์ธนั้นร้องรำไร
กูว่าทหารว่ะ
ดูตาเซียนด้วย
พายกันที่แน่ๆ
เออ
อ่าฮะ
แผ่แบบแน่น
อ่าฮะ
อืม
ๆลอดใต้สะพานแขวนเจ้าขา
ถูกต้อง
เป็นยังไง
เขาบอกแม่คง
เฮ้ย
เฮ้ยจะลุดขึ้นหน้า เขาบอกแม่คง จะลุดขึ้นหน้า
ใครวะนะ
เดี๋ยวบอกนายนะ ชนาย
บอกชี้แจงแถลงไขสิ
เจ้าแม่ประดู่เงินท้ายๆก็เคาะเกินเหนือกว่า
เออ
เอาเอา
เจ้าแม่ประดู่เงินเขาบอกเคาะเกินเหนือกว่า
เป็นไง
หลวงพ่อโตเดินมาแล้วนั่น
เรือหลวงพ่อเฮ้ยรู้มั่งดิ
เดี๋ยวตัดสินเดี๋ยวตัดสินเลย
วันนี้ชื่นมื่นนามว่าหมื่นสุวรรณ
เป็นไง
เป็นไง
เฮ้ยวันนี้ชื่นมื่นเอ๊ะนามว่าหมื่นสุวรรณ
เฮ้ย
เดี๋ยวบอกครับท่านส่งท้าย
บอกหน่อย
ส่งท้ายเลย
เดี๋ยวบอกครับท่านส่งท้าย
ดูเซียน มึงดู มึงดูเซียนมองด้วย
บอกกับน้านายเอ้าหญิงชายพี่น้อง
เออ
บอกกับน้านาย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ยหญิงชายพี่น้อง แม่โขงวารีทอง แพ้ไป
แม่โขงวาลีทองเป็นฝ่ายแพ้ฉะนั้นผู้ชนะผู้ชนะก็คือเจ้าแม่ ประดู่ทองหมื่นสุวรรณร่องน้ำน้ำเงินอีกทีชัดๆครับดูที่ธงเลย